สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ กำลังปรับกล้อง วันนี้นะคะจะมาขอคุยกันเรื่องของ ผักพื้นบ้านอีกตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมอย่างมาก โด่งดังเมื่อ น่าจะสักสองปีนะคะ ด้วยสรรพคุณของเขาก็คือใช้รักษาโรคเบาหวานนะคะ ผักตัวที่ว่านี่ก็คือผักเซียงดา นะคะ ซึ่งเป็นสมุนไพรของ ภาคเหนือและภาคอีสาน แต่เท่าที่ดูแล้วเหมือนกับคนทางภาคอีสานจะใช้ประโยชน์จากสมุนไพรตัวนี้ เอ้ย ภาคเหนือจะใช้ประโยชน์จากสมุนไพรตัวนี้มากกว่าทางอีสานนะคะ ผักเซียงดาเนี่ย จริงๆแล้วเป็นที่นิยมในต่างประเทศ มีการค้นคว้าวิจัยมานานเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินเดียทางตะวันตก หรือทางญี่ปุ่น แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ย ได้ ทำวิจัยค้นคว้าจนเกิดเป็นสารสกัด แล้วก็จดลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้ว เป็นอีกหนึ่งตัว เป็นสมุนไพรอีกหนึ่งตัวของไทย ที่ผลิตในไทยสั่งในไทยปลูกในไทยนะคะ แล้วก็ถูกญี่ปุ่นเอาไปจดลิขสิทธิ์ ก็ เศร้าใจจนขี้เกียจจะเศร้าแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า มันก็ต้องเป็นเช่นนั้น แต่ก็ โดยส่วนตัวแล้วจะว่ามันสำคัญก็สำคัญ ไม่สำคัญก็ไม่สำคัญ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือคนไทยสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ถ้าเราหวงแต่ไม่มีการใช้ประโยชน์ ไม่มีการพัฒนา ไม่มีความสนใจ แล้วก็ไหลไปตามกระแสมันที่ผ่านมา ก็ไม่มีประโยชน์อะไร แต่ ถ้าการจดลิขสิทธิ์ของต่างชาติแล้วเกิดเป็นข่าวแล้วเกิดกระตุ้นให้คนไทยเกิดความสนใจหวงแหน แล้วพยายามศึกษาค้นคว้าและนำมาใช้ นั่นก็ยังมีประโยชน์กว่า เพราะนั้นสำหรับตัวเองแล้วประโยชน์หรือไม่ประโยชน์สำคัญที่ว่า ใครได้เอามาเอามันมาใช้บ้างนะคะ ผักเซียงดาจากงานวิจัย เท่าที่ศึกเท่าที่ลองค้นคว้าดูแล้ว สรรพคุณของมันที่เป็นใบสด น่าจะมีสรรพคุณดีกว่า ที่เอาไปตากแห้ง เป็นชาหรือว่าที่เอาไปทำเป็นสเปรย์ไดก็คือการไปต้ม แล้วก็ พ่นจนเป็นจนเป็นผงขนาดเล็กนะคะ ที่นิยมทำกัน งานวิจัยพบว่าใบแก่ของผักเซียงดา จะมีสารแคโรทีน ซึ่งเป็นตัวตั้งต้นของวิตามิน เอ แล้วก็เป็นตัวที่ใช้ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าใบอ่อน แต่ใบอ่อนกลับมีวิตามินซีมากกว่าใบแก่ เพราะฉะนั้นประโยชน์การใช้ก็คงอยู่ที่ว่าเราต้องการเน้นเรื่องอะไร คือผักเซียงดาเนี่ยคนเหนือเขาถือว่าเป็นต้นครอบจักรวาลต้นหนึ่งเลย คือเจ็บเจ็บป่วยด้วยอะไรก็แล้วแต่เขาจะใช้ผักเซียงดานะคะ ถ้าต้องการบำรุงสายตาก็กินใบแก่ ถ้าต้องการที่จะบำรุงเลือด ช่วยให้เกิดความสดชื่น หรือว่าแก้อาการเลือดออกตามไรฟัน คืออยากได้วิตามินซีก็กินใบอ่อน อย่างนี้เป็นต้น ที่ความน่าสนใจของผักเซียงดาเนี่ย ที่เกี่ยวกับเบาหวานนะคะ จริงๆผักตัวนี้ดังที่สุดก็คือเป็นเบาหวาน เพราะคนทุกวันนี้แทบจะทุกคน มีภาวะของโรคเบาหวานกันทั้งนั้น สมุนไพรที่ใช้ลดน้ำตาลในเลือดน่ะ อยากจะบอกว่าง่ายมาก แม้กระทั่งกินตำลึง หรือแค่กินข้าวซ้อมมือก็สามารถที่จะลดน้ำตาลในเลือดได้ แต่สมุนไพรที่น่าสนใจกว่านั้นจะต้องสามารถฟื้นฟูการทำงานของตับอ่อน ให้กลับมาผลิตอินซูลินที่ร่างกายจะสามารถ เอ่อ เอาไปใช้ ดึงน้ำตาลให้เกิดการใช้งานได้ อันนั้นน่าจะสำคัญกว่า ผักเซียงดาเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่สามารถฟื้นฟูการทำงานของเซลล์ตับอ่อนและไตได้นะคะ คิดว่าโดยส่วนตัวแล้วความน่าสนใจจะอยู่ที่ตรงนี้มากกว่าการลดน้ำตาลเฉยๆนะคะ เราต้องระวังกันนิดนึงว่าบางทีเราห่วงเรื่องของการลดน้ำตาลลดน้ำตาลมากเกินไปเนี่ย น้ำตาลลดก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผลดีนะคะ อาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าไฮโปไกลซีเมีย หรือว่าเกิดอาการวูบเกิดภาวะที่ร่างกายขาดน้ำตาลที่ทำให้เป็นลมหรือชักได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็เลือกใช้ช่องทางแต่พอดีพอดี การกินสมุนไพรหรือการกินยาเพื่อลดน้ำตาลอย่าเอาอย่าเยอะเข้าว่า ให้ใช้พอดีกับกับตัวเองนะคะ ขนาดพอดีก็คือขนาดที่ใช้แล้วร่างกายสามารถที่จะมีชีวิตได้ตามปกติไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป ให้มันเข้าสู่สมดุลของร่างกายให้ได้และที่สำคัญที่สุดก็คือทำยังไงจะฟื้นฟูอวัยวะต่างๆของร่างกายให้กลับมา เป็นปกติ นะคะ และร่างกายก็จะเยียวยาตัวเอง เขาบอกว่าโรคที่เกิดขึ้นกับคนอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถรักษาตัวเองได้ แต่ความสามารถในการรักษานั้นอ่ะ มันหายไปจากอะไร ก็จากการปฏิบัติปฏิบัติตัวที่ยังไม่ถูกต้องในหลายๆเรื่องนะคะ ในหลายๆด้าน ก็ทำให้ความสามารถในการเยียวยาตนเองของเราสูญเสียไป ร่างกายของคนทุกวันนี้จะอ่อนแอกว่าคนเมื่อก่อนเยอะมากนะคะ ผักเซียงดาในความคิดส่วนตัวแล้วเป็นผักที่มีรสชาติ ไม่อร่อยเลย เห็นถูกต้นไหม นะคะ มัน จะขมก็ไม่เชิงจะเฝื่อนก็ไม่เชิงนะคะ แต่คนเหนือเขาว่าลำแต่เจ้าแต่ในสำหรับ <laughs> ความคิดของตัวเองแล้วผักเชียงดาเป็นผักที่ไม่อร่อยเลยแต่ว่าถ้ากินเพื่อประโยชน์เราก็ด้วยความยินดีการที่จะกินผักเชียงดานะคะ ขอแนะนำว่า ปลูกไว้เองที่บ้านสักต้นแล้วก็เด็ดกินสดก่อนอาหารเช้าสักเช้าละสองสามใบน่าจะเป็นการดีที่สุดนะคะ ก็เคี้ยวกินเลย เคี้ยวให้แหลกๆนะคะ รสชาติเขาจะ ขมปนฝาดฝาดแบบเฟื่อนๆนะคะ เรารู้สึกมันจะเปรี้ยวนิดๆนะคะ ก็ลองชิมชิมกันดูวันนี้ก็แค่อยากให้รู้ว่า ลักษณะหน้าตาของเขาเป็นยังไงเป็นผักเออเป็นต้นไม้เลื้อยนะคะ เป็นต้นไม้เลื้อยที่เลี้ยงง่ายโตง่ายธรรมชาติของการปลูกไม้เลื้อยเนี่ยก็จะขอแนะนำนิดนึงว่า เราปลูกเอาไว้ในร่มก่อนก็ได้ใต้ต้นไม้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าตามริมรั้วแล้วหลังจากนั้นอ่ะไม้เขาจะพุ่งหาแดด แล้วก็ จะโตไวมากนะคะแล้วเวลาที่เราปลูกเราอาจจะปลูก เอ็น เอ็น ไม่ต้องไปตั้งตรง ปลูก เอ็น เอ็น นะคะพอปลูก เอ็น เอ็น ปุ๊บเนี่ย พอพอกิ่งของเขาอ่ะรับแสงแดดน่ะ เขาจะแตกขึ้นมาทุกกิ่งทุกตาเลยนะคะมันจะขึ้น ขึ้นขึ้นกิ่งใหม่ที่ทำให้ได้ใบเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็ ปลูกต้นไม้เพื่อเอา ตัวยาไม่ต้องไปเน้นสวยงามอะไรมากมายนะคะค่อยๆเรียนรู้ธรรมชาติของเขาไปก็เป็นผักที่ชอบน้ำชอบแดดตามปกตินะคะ แล้วก็ มีคนพูดถึงผักตัวนี้ให้ฉายาเขาว่าเซียงดาผู้ฆ่าน้ำตาลเพราะว่าเขาบอกว่าเวลาที่กินผักเซียงดาแล้วกินน้ำตาลตามไปอ่ะน้ำตาลก็จะหมดความหวานแล้วก็หมดหมดฤทธิ์ของการเป็นน้ำตาล แล้วก็ใช้ได้ แทบจะทุกโรคสมกับว่าเป็นครอบจักรวาลจริงๆเวียนหัวก็ให้กินผักเซียงดาปวดกล้ามเนื้อก็กินผักเซียงดาเป็นพิษร้อน แก้พิษแก้ไข้พิษร้อนถอนพิษไข้อะไรต่างๆเขาก็ใช้ผักเซียงดานะคะถือเป็นผักพื้นบ้านมหัศจรรย์ครอบจักรวาลที่อยู่คู่กับชีวิถีชีวิตของคนเหนือจริงๆนะคะและการปลูกน่ะพยายามเน้นให้เป็นธรรมชาติยิ่งถ้ามันออกรสขมรสฝาดที่ชัดเจนก็แสดงว่าสารสำคัญที่จะออกฤทธิ์กับร่างกายน่ะก็ยิ่งดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องกินแบบไม่ต้องไปห่วงเรื่องของความอร่อย ห่วงการมีสุขภาพที่ดีนะคะ เพื่อจะได้มีอายุ ยืนยาวได้ดูแลครอบครัวได้ทำประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเรื่องผักเซียงดา ผักพื้นบ้านมากสรรพคุณที่น่ามีปลูกไว้ประจำบ้านเป็นยาสามัญประจำบ้านสักต้นหนึ่ง วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องของเราของผักเซียงดาไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ